สวัสดีค่ะพี่น้อง สวัสดีตอนเช้านะคะ อาอ้อยกับมาเดินสำรวจตรวจบ้านค่ะ ที่ช่างเพิ่นทุบนะคะ ตอนนั้นตรงนี้เป็นเคาน์เตอร์ค่ะพี่น้อง เป็นเคาน์เตอร์นะคะ บัดนี้เลยต้องให้เขาเจ้าทุบพื้นที่ของบ้านอาอ้อยมันก็จะได้กว้างออกค่ะพี่น้อง เห็นว่ามันเป็นห้อยอยู่นะ เนี่ยตัวนี้ก็ทุบออกค่ะพี่น้อง ทุบ อันนี้ห้องของปังปอนนะคะ ห้องของปังปอน ช่วงนี้ก็อยู่ในวางระหว่างทุบเนี่ยก็ ดูบ่สวยงามค่ะพี่น้อง เดี๋ยวอาอ้อยใจพี่น้องเบิ่งเป็น step step ไปค่ะ เนี่ย อันนี้ก็ทุบ ทุบเสร็จเราก็เอาดินนี่มาถมหม้องนี้ค่ะพี่น้อง เพราะว่าตรงนี้มัน มันต่ำน้ำท่วมตอนนั้น ที่ได้เฮ็ดนี่ก็น้ำท่วมอีกคือเก่าเพราะหยัง สังกะสีมันรั่วน้ำมันไหลลงมาค่ะพี่น้อง เป็นพักเป็น พักคือน้ำตกนี่แหม เพราะว่ามันเป็นขั้นเป็นขั้นลงมาเนี่ยค่ะ เป็นขั้นบันไดลงมาลงมาไหลมา ตอนนั้นห้องดีเจโจ้ก็อยู่ตรงนี้ค่ะพี่น้อง ทางนั้นจะไปครัวนะคะ <coughs> ห้องนี้ก็ต่ำค่ะพี่น้อง นี่มันต่ำ ห้องนี้ก็ต้องได้ถมอีกค่ะพี่น้อง นี่มันต่ำ ใช้เวลาในการเฮ็ดนี่โดนอยู่จ้ะ นี่ ห้องนี้ก็เอามาถม ช่างเขาก็เอาดินมาถมค่ะพี่น้อง ถมเพื่อที่จะให้มันสูงนะคะ ห้องนี้เป็นห้องคุณยายค่ะ ถ้าได้เฮ็ดบ้านนี่มันก็ต้องได้ เบิ่งหลายอย่างพี่น้องเอ้ย อาอ้อยก็ได้ความอนุเคราะห์จากพี่สาวอยู่เดนมาร์กกับพี่เขยค่ะพี่น้อง มาซอยเฮ็ดหม้องนี้ค่อยสิมีเงินเฮ็ดนะคะ YouTube อาอ้อยก็ คน คนก็ ไอ้ ติดตามช่องอาอ้อยนำเด้อจ้าเด้อยากนำลูกนำหลาน ยากนำเฮ็ดบ้านเฮ็ดช่องนำค่ะพี่น้อง ปังปอนนี่จักหน่อยก็หมอนัดไปโรงบาล ไปเสร็จแล้วก็ว่าหมอบ่อยู่ได้กลับมาอีก นัดอีกเดือนหนึ่งก็ว่าหมอบ่อยู่ อาอ้อยก็เสียเวลาไปโรงบาลละพาหลานไป นี่ค่ะพี่น้อง อันนี้คือหน้าบ้านอาอ้อยนะคะ ห้องปังปอน นัดมื้อนั้นมื้อนี้เสียเวลาอาอ้อย หลายเที่ยค่ะพี่น้อง สามรอบแล้ว หมอเปลี่ยนนัดเพราะว่าหมอเพิ่นบ่อยู่ค่ะ ก็จักสิว่าจั่งใดว่าหมอบ่สบายซั้นหมอก็สิบ่สบายคือเรานี่ล่ะเนาะ ไปเพิ่นว่าจั่งซั้นเดะเพิ่นว่าหมอบ่สบาย พอหมอนัดเดือนนี้ไปบัดว่าหมอยังบ่ หมอขอเลื่อนนัดอีกว่าซั้นโอ้ย ก็เลยบ่แล้วค่ะพี่น้อง ปังปอนก็เลยได้บ่ได้เฮ็ดแผลกดทับยาก แลงมาก็เฮ็ดแผลให้หลาน หาแนวอยู่แนวกิน ทั้งยากเบิ่งบ้านเบิ่งช่องเบิ่ง คุณยายสะสมของเก่านะคะ เป็นพวกสาดหมอนขิดไปจั่งซี้พี่น้องผู้เฒ่านะ นะคะ อันนี้มันก็จะทะลุไปห้องเฮ็ดหมูยออาอ้อยนะคะ พี่น้อง น้ำมันจะไหลเป็นพักไหลลงมาน่ะเห็นนะตรงประตูอาอ้อยอะสังกะสีรั่วตัวไหลเป็นพักเป็นพักไหลลงมาเนี่ยค่ะพี่น้อง มันจำเป็นมันก็เลยต้องเฮ็ดก็หางบ ไผพี่เว้าพี่สาวฟังเขาก็เลยให้ งบมาเฮ็ดพี่น้องเอ้ยลำบากหลาย เบิ่งบรรยากาศไปเด้อพี่น้องเด้อ อันนี้เช้าเลยค่ะพี่น้องเอาไว้เลยเปิดไฟ เบิ่งเด้อ ได้เอาไม้ไต่เดินปาน สะพานสารสินน่ะโลดพี่น้อง เดินเข้ามา บ้านนี้ก็ประมาณสี่สิบกว่าปีค่ะแต่สมัยคุณพ่อนะคะ ฝ้าเพดานนี่ก็สิได้เฮ็ดใหม่ค่ะพี่น้องเฮ็ดใหม่หมด ได้ความอนุเคราะห์จากพี่สาว จักงบสิบานบ่แล้วหรือจั่งใด เอาไว้ ปวดหัวไว้ท่าเลย YouTube อาอ้อยก็สิ แต่ปีใหม่มานี่ยังบ่ได้เงินจักบาทพี่น้องเอ้ย เนี่ยอันนี้ห้อง หลานสาวเพิ่นทาสีเพิ่นก็เลยสดใสจักหน่อยเนี่ย นะ ส้มไป ถ้าได้เฮ็ดได้ม้างได้ทำมันก็เป็นจั่งซี้พี่น้อง อาอ้อยก็ได้ไปนอนกับคุณยายอยู่พู้น ห้องเย็บผ้าอาอ้อยครับพี่น้องเนี่ย ถ้าได้เฮ็ด มันจำเป็นต้องได้ถม สมัยปีสี่สี่น้ำท่วมเขื่อนบ้านจันทน์มันหลาวเนาะสมัยน่ะ แต่ปีสี่สี่พู้นดอกหวาเขาซาเขาลือกันอยู่น้ำท่วมห้าแยก นี่ล่ะมันก็เลยได้มาท่วม เบิ่งหมาเข้ามาบ้าน อุปกรณ์สร้างพี่น้อง บรรยากาศรอบบ้านนะคะ เอาไว้ก็สิได้มีพื้นที่